ค่ะดูบรรยากาศหลังเกมผู้ชนะหยกคีรีค่ะ
ถ่ายไปเลย
สวัสดีครับโอ้โหหยกคีรีวันนี้ปลายยกมีเสียวเหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครับ
โอ้ช่วงต้นๆเป็นยังไงบ้าง
ต้นยกไหนครับ
ต้นยกสามเนี่ยสามยกแรก
อ๋อ ไอ้สามไอ้สามสี่ยกก็มั่นใจหน่อยได้ลูกสองครับได้สองมั่นใจ
เลยเลยสามสองรอง
มาได้สองจังหวะนั้นยกที่สี่ใช่ไหม
ครับผม
โอ้จังหวะนั้นมั่นใจยัง
ก็มั่นใจแล้วครับ
คู่ชกเป็นยังไงบ้างมังกร
ก็มาแข็งแรงครับ
หนักแรงนะโดนหมัดเป็นไงมีมึนไหม
มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่โดนท้องหน่อยครับ
โดนท้อง เป็นไงบ้าง
ก็
จักรจี้
<laughs> อยู่ ไม่หนักกันนะแต่อยู่ได้ครับ
โดยรวมพอใจไหมเกมออกมาอย่างนี้
ก็ ก็พอใจนิดหน่อยครับเดี๋ยวก็ไปปรับปรุงใหม่ครับ
ครับ
แล้วสองยกแรกไม่เห็นออกอาวุธเลยอ่ะ
<laughs> จะตายครับไปตอนเช้ามารถเยอะครับรถสองปอนด์ครับ
มี มีมีจุดไหนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขบ้าง
ก็จังหวะการยกหนึ่งยกสองครับ
อ่า
ก็รับอาวุธอย่างเดียวครับแล้วก็ยกห้าครับประมาณนี้ครับ
แล้วแล้วถอยถอยมากไปไหม
ก็ยกสามยกสี่ก็เดินอยู่ครับ
อ๋ออย่างอ๋อเดินยกสามสี่หนึ่งหนึ่งสองกับห้าถอย
ครับ
เมื่อเช้าเห็นบอกลดเยอะนี่ลดไปเท่าไหร่
สองปอนด์ครับ
สองปอนด์เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยครับต่อยกลางวันครับต่อยเย็นเย็นได้
แล้วฟื้นฟื้นไหมตอนนี้ถามก่อน
ก็ ไม่ค่อยฟื้นเต็มร้อยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่า
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเต็มร้อยนี่น่าจะถึงน็อกเลยไหม
ถึงตอนนี้
ไม่ไม่น่าถึงครับ
มีในใจไหมว่าอยากเจอใครมีไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับโปรโมเตอร์ให้จัดให้เจอใครก็เจอครับ
ถ้าพิกัดไหนที่เราคิดว่าเราชกได้ดีที่สุด
ก็สิบแปดสิบเก้านี่แหละครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมเอ้าสิบแปดเนี่ยก็สามารถที่จะชิงได้
ก็ชิงไปแล้วแพ้วันชัยน้อยครับแล้วก็ต้องกลับไปทำฟอร์มใหม่ครับแล้วก็ค่อยไปชิงอีกรอบครับ
ตอนนี้กี่ไฟต์ยังไม่แพ้ใคร
ก็สะดุดแพ้วันชนะสิบเอ็ดไฟครับ
สิบเอ็ดไฟต์แพ้ไฟต์เดียว
แพ้ไฟไฟไฟเดียว
ตั้งเป้าไปเจอกับวันชัยน้อยสักรอบเนาะ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับเอาโปรโมเตอร์ว่าเหมาะสมก็ต่อยครับ
อาชีพวันนี้มีมาเท่าไหร่ฮะ
ยังไม่รู้เลยครับต้องรอดู
แต่ว่ามีแน่นอนนะ
ครับผม
อ่ะวันนี้โดยรวม สุดท้ายนี้ฝ่าย เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามหน่อยครับ
ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ที เอ็น และ เอฟ ซี หยกคีรีครับก็วันนี้ก็ทำสำเร็จครับ อาจจะไม่ดีก็แต่ก็ผ่านไปได้ครับ
โอเคครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะหลังเกมของหยกคีรีค่ะ